สวัสดีค่ะ สวัสดี บ่ายๆวันจันทร์นะคะ วันนี้มาเจอเห็ดตัวใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดมะนาวนะคะ เพราะว่าดูลักษณะแล้วก็อ่านข้อมูลมาเนี่ยมันตรงหมดทุกอย่างนะคะ เห็ดมะนาวก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆเหมือนมะนาว แล้วก็ที่หมวกก็จะมีความลื่นนะคะ แล้วก็ที่ขาก็จะมีแหวนนะคะ มีวงแหวนอยู่นะคะ บริเวณโคนของขาเห็ดจะมีสีเหลืองเหมือนมะนาวนะคะ เห็ดมะนาว Citronslemskivling นะคะ ชื่อภาษาสวีเดน Citronslemskivling คือเห็ดที่ใต้หมวกเห็ดเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เป็นกลีบๆแบบเนี้ย เป็นเห็ดตระกูล skivling ทั้งหลายแหละ ใต้หมวกจะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นๆแบบนี้แบบที่เห็นเนี่ยค่ะ และนี่ก็คือเห็ดมะนาว มีอีกค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นพี่ใหญ่ นี่ค่ะ จุดเด่นที่โคนเป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนมะนาว เหมือนมะนาวเหลือง อย่างงามค่ะ เห็ดมะนาวนั่นเอง วันนี้มาป่าใกล้ๆบ้านเลยนะคะ แต่อยู่อีกฟากหนึ่งของถนนใหญ่ เพราะว่าฟากนี้ไม่ค่อย ส่วนมากจะไม่ค่อยได้มานะคะ ส่วนมากก็จะไปถนนในป่าหลังหมู่บ้าน แต่ว่าวันนี้มาเส้นนี้ค่ะ เพราะว่าเส้นนี้ไม่ค่อยได้มา เปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนบรรยากาศ ขาไม่ลื่นนะคะ ลื่นแต่หัว ไม่ใช่ลื่นหรอก มันเป็นเหมือนเป็นเมือก มีความรู้สึกเหมือนเป็นเมือก เนี่ย นี่ก็เห็ดมะนาว มีความลื่น อันนี้ก็อีกดอกหนึ่ง มีความลื่นเหมือนกัน เดี๋ยวตัดขาทีเดียวนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนขากล้องมาใช้ขากล้องอีกตัวหนึ่ง ตัวที่กันสั่น เวลาเดินก็จะใช้ตัวกันสั่น แล้วทีนี้พอใช้ตัวกันสั่นเนี่ย มันตั้งไม่ได้ เวลาจะตัดขาเห็ดก็ต้องใช้ขาหนึ่งที่สำหรับตั้งได้ ก็จะมีสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นะคะ สองขานี่แหละ ไอ้สอง ใช่ สองขา ขากันสั่นใช้ตอนเดิน ขาที่ไม่กันสั่นใช้ตั้งเวลาตัดขาเห็ดหรือเก็บเห็ด เป็นป่าสนเปลือกดำนะคะ ที่ถูกตัดไปเมื่อเร็วๆนี้ อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งอะ อีกดอกหนึ่งอะ รู้สึกว่าเห็ดมะนาวเขาจะชอบขึ้นใต้ต้นสนเปลือกดำนะเนี่ย นี่ค่ะ กำลังอ่อนๆแล้ว กำลังอ่อนๆเลย เห็ดมะนาว Citronskivling Citronslemskivling Citron แปลว่ามะนาวนะคะ มะนาวเหลือง เห็ดอะไรวะเหมือนเห็ดผึ้งเลย สงสัยจะเป็นเห็ดผึ้งหวาน สงสัยเป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ถ้าจะแก่แล้ว มันก็ยังไม่ได้นุ่มมากนะคะ ไม่ลึกมาก แต่รู้สึกว่าขาจะกลวง เนี่ยค่ะ เนี่ยบีบก็รู้แล้วว่ากลวง แบบนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลย หนอนกิน จนกลวง โอ้โห หมวกก็กินจนแทบจะไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะคะอ่ะ ให้เขาอยู่ตรงนี้เป็นเชื้อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปหาดอกสมบูรณ์เก็บดีกว่าเนาะ คิดว่าน่าจะมีอีกนะ เห็ดมะนาวค่ะ เจออีกหลายดอกเลย นี่ นี่ค่ะ ดอกนี้ขา โอ้ ขาเป็นเมือกมากเลย เป็นเมือกเลย แสดงว่าแถวนี้ความเปียกชื้นเยอะ ตรงไหนชื้นเยอะ เขาก็จะมีเมือกเยอะเป็นพิเศษ นี่อีกค่ะ นี่อีก นี่อีก สังเกตที่โคนขาเห็ดเป็นสีเหลืองนะคะ สีมะนาว แล้วก็ตามแหล่งข้อมูลบอกว่ารสชาติก็จะเปรี้ยวๆเหมือนมะนาวด้วยนะคะ เห็ดมะนาวนี่ดูง่ายมากเลยนะคะ นี่ขนาดเก็บครั้งแรกอะเห็นปุ๊บยังเด่นมาเลย ยังดูออกว่าเป็นมะนาว เนี่ยไอ้ตรงเมือกเขานี่แหละจุดเด่น แล้วก็สีเหลืองๆที่โคนขาเนี่ยมาถึงดอกใหญ่สองดอก มีรอยกัดซะ โบเลยที่ขา แต่ไม่เป็นไร เอาได้ค่ะ อันนี้ดอกใหญ่ บานแล้ว นี่อีก โอ้โห คือเมือกของเขาอะ มันเหนียวติดไอ้นี่เลย เหนียวติดหญ้าเลยอะ นี่ค่ะวันนี้เห็ดมะนาวล้วนๆนะตอนนี้ เดี๋ยวขอจับขานิดนึง โอ้โห ขากลวงแล้วอะ บีบอะรู้สึกเลย รู้สึกถึงความกลวงเลย หมวกก็นุ่มไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่เอา ยังไม่แก่นะคะ แต่ว่าถูกกินสักกลวงเลย ชมผึ้งยักษ์ค่ะ แก่แล้วนะคะ นุ่มแล้ว แก่จนหมวกเนี่ยบานขึ้น แสดงว่าแก่มากนะคะ แก่มากๆ ไม่เอานะคะ ชมเฉยๆเนาะ เดี๋ยวข้างหน้านู้นมีอีกดอกหนึ่ง ไม่แน่นะ ดอกข้างหน้าอาจจะยังไม่แก่มาก ดูก่อน โอ้เหมือนกัน นุ่มแล้ว นุ่มมากด้วย ฝนมาค่ะ ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่ายังแข็งอยู่ หมวกเนี่ยแข็ง ขาก็รู้สึกว่ายังแข็งอยู่ในระดับหนึ่ง เราจะวินิจฉัยเลย ถ้ามันเน่าเราก็ไม่เอากลับ ฝนมาละ ฝนหนักมาละ ฝนลงเม็ดละ โอเคค่ะ ส่วนนี้ดีค่ะ นี่ ฝนมา ฝนมา กางร่มเก็บเห็ดอีกแล้ว 2 ดอก โอ้โห นุ่ม นี่ค่ะ แป๊บเลย โห ขากลวงด้วย ดอกนี้ก็เหมือนกันค่ะ โอ้ กลวง กลวงค่ะ กลวงเลย เดี๋ยว โอ้โห นุ่ม แป๊บ แป๊บทุกดอก ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แป๊บ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้เล็กกว่าทุกดอกที่เจอเมื่อกี้ โอ้ย หมวกแข็งค่ะ ขาติดแน่นเลย นี่ วินิจฉัยเลย วินิจฉัยเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ดูรอยกิน เยอะเลย กินจนถึงนี่ใต้หมวก แต่ว่าบริเวณหมวกก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็ยังแข็งอยู่ เพิ่งเจาะเข้ามายังไม่ทันได้กินจนกลวง เอาค่ะดอกนี้ นุ่ม นุ่ม แข็ง เอาแข็งมา โอ้ย ฟ้าไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ฟ้าผ่าป่ะ แบบกระพริบกระพริบอะ ว้าย เมื่อกี้เดินเตะดอกนึง เมื่อกี้เดินเตะดอกนึงค่ะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้เสร็จเราจะกลับไปเอาดอกนั้น อุ้ย ฟ้าร้องแบบกระหน่ำลงมาเลยอะ ฟ้าร้องฟ้าผ่า สองดอกนี้ไม่เอานะคะ อุ้ย ดอกนี้ยังแข็งอยู่ หมวกยังแข็งอยู่ค่ะนี่ เอาค่ะเอา แต่ว่าขารู้สึกจะกลวงนะ ตัดเลย โอ้โห ไปแล้วขา จงอยู่ในป่าต่อไป นี่นะคะ อัปเดตตะกร้า คงต้องกลับแล้วค่ะ ฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะซาเลยเนี่ย โอ้ย กลับค่ะกลับ ทำไมต้องมาลงตอนนี้ด้วย โอ้ย ฟ้ามืดสุดๆค่ะเพื่อนตอนนี้ โอ้ย สุดยอดค่ะฝนวันนี้ เห็ดจะมาจริงๆก็หลังจากฝนหานี้แล้วค่ะเนี่ย หนักมากเลยอะ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า มาหมด มาครบทีมวันนี้ โอ้ ตรงนี้ลอกออกค่ะเนี่ย ตรงเมือกเนี่ย ลอกออกได้ ลอกเอาเมือกออกเนาะ พอลอกเอาเมือกออกเสร็จตรงนี้ก็จะไม่เหนียวแล้วนะคะ ไม่เหนียวไม่ลื่นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือพร้อมลวกนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบความลื่นความเมือกของเขา ก็ลอกออก เป็นปีแรกที่กินค่ะ เห็ดมะนาว จุดเด่นลักษณะเด่นนะคะ ที่ขาเป็นสีเหลือง สีมะนาวเหลืองนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าซิตรูน เห็ดตัวนี้เขาก็เลยมีชื่อว่า Citronslemskivling สมบูรณ์นะคะ อีกดอกนึง อันนี้ขามีรอยกินนะคะ แต่ว่าเขาเพิ่งจะกินยังไม่นาน ก็เลยยังไม่ถึงขั้นกลวงนะคะ ก็เอาได้ รู้สึกจะมีผึ้งอีกนะ เดี๋ยวเราจะลวกเห็ดนะคะ เห็ดนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลวกเสร็จแล้วเราก็จะมากินกับน้ำพริกปลาร้านะคะ แจ่วบอง น้ำเดือดแล้วใส่เลย วันนี้เราจะทำเป็นดอกไปเลยนะ วันนี้จะ ลวกเป็นดอกเลย แต่ว่าจะต้องต้มนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นดอกใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยในการสุก โอ้โห ดูนี่ค่ะ ใหญ่มาก ดอกใหญ่สุดอันนี้ คิดว่าได้แล้วนะคะ สังเกตว่าเห็ดยุบนะคะ สังเกตจากดอกใหญ่สุดเป็นต้นนะคะ หมวกเขาเนี่ย หมวกเขานุ่ม หมวกเขานุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกเนาะ นี่นะคะ น้ำพริกปลาร้าได้มาจากพี่ไก่ อ่ะ ชิมไอ้นี่ก่อนเลย เห็ดมะนาว อร่อยมากค่ะเพื่อน มีความลื่นและกรุบกรอบ คล้ายๆเห็ดผึ้ง มีรสเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ สมกับที่ชื่อว่าเห็ดมะนาวนะคะ อร่อยมากเลย เห็ดผึ้งก็อร่อย น้ำพริกปลาร้าของพี่ไก่ก็อร่อยสุดยอด